เอ้าคุณยังออกกำลังกายแบบเดิมอยู่อีกเหรอ นี่คือผมเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่ผมเปลี่ยนไปแล้ว ตั้งแต่ผมใช้ Shokz OpenFit สายพันกันไม่มีอีกต่อไป เพราะนี่คือหูฟังสุดล้ำจากโลกอนาคต เป็นหูฟัง Open Ear ใส่สบาย ไม่หลุดง่าย ไม่อึดอัดหู แถมยังไมค์ชัด มี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวน ใช้งานแยกข้างได้ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็ได้หมด ลดปัญหาการสะสมของเชื้อแบคทีเรียในหู ปลอดภัย ไม่อับชื้น bluetooth ห้าจุดสอง รองรับ เอส บี ซี และ เอ เอ ซี กันน้ำ กันเหงื่อ กันฝุ่น ในระดับ ไอ พี ห้าสี่ ราคาถูกแสนจะคุ้ม หาซื้อได้แล้วที่ร้านมั่นคงทุกสาขา จงลืมอดีตคุณไปซะ แล้วมา enjoy กับโลกอนาคต กับ Shokz OpenFit แจ๋ว